นี่คือพัดลมระบายความร้อนของโทรศัพท์จากแบรนด์ eaker อีกเช่นเคยครับ แต่รุ่นนี้เขาอัปเกรดใหม่ให้มีความเย็นมากกว่าเดิมฮะ เย็นจนถึงหลักติดลบถึงกับมีเกล็ดน้ำแข็งขึ้นแบบนี้เลยครับ ใครที่ใช้รุ่นเก่าอยู่แล้วยังเย็นไม่พอ ก็ต้องตัวนี้เลยครับ กับ eaker gm เจ็ดร้อย Series ครับ ข้างในกล่องมีคู่มือใช้งาน สายตัวพัดลม ตัวจับพัดลมกับโทรศัพท์ มีแผ่น MagSafe มีสติกเกอร์ และเขายังแถมถุงนิ้วเล่นเกมให้ด้วยครับ ตัวพัดลมจะมีหลายสีหลายรุ่นครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นรุ่น Ultra ยี่สิบเจ็ด วัตต์ ตัวพัดลมจะมีไฟ อาร์ จี บี และตัวเลขบอกอุณหภูมิครับ ปรับความแรงลมได้ถึง สาม ระดับ และรุ่นนี้เย็นเร็วมากๆครับ เย็นถึงระดับติดลบกันเลยทีเดียว เย็นจนถึงขั้นเป็นไอน้ำเกล็ดน้ำแข็งขึ้นแบบนี้เลยครับ ส่วนการใช้งานก็ติดกับ MagSafe ค่อนข้างแน่นเลยครับ แล้วส่วนโทรศัพท์ใครไม่มี MagSafe ก็ใช้ตัวนี้ติดไปก่อน ก็สามารถใช้งานได้แล้วฮะ หรือใครจะใช้ขาจับก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยครับ เดี๋ยวเรามา test เล่นเกมดีกว่า ผมจะปรับระดับ สาม เลยครับ หลังจากเล่นมาจนถึงท้ายเกมแล้วพูดตรงๆเลยนะครับว่ารุ่นนี้เย็นกว่ารุ่นที่แล้วมากๆเลย จังหวะที่บวกจังหวะนัวกันตอนท้ายเกมนี่คือไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่มี lag ให้เห็นเลย แล้วก็ถุงนิ้วที่เขาแถมมาให้ก็ใช้เล่นเกมได้ดีเลย หลังจากเล่นจบแล้วผมเช็คอุณหภูมิข้างหลังยังอยู่ที่ สี่ องศาครับ ลองจับตัวเครื่องดูยังเย็นอยู่เลยครับ สุดท้ายใครที่ยังใช้ตัวเก่าและเย็นไม่พอก็เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ดูครับ เย็นขึ้นจริงๆ